Welcome to my birthday vlog.
เย้
มึงหารกันหมดเลยเหรอ
แค่บอก
นี่คือคะแนนเยอะ เยอะมาก
มาอะลองทายไหม
อ่ะลองทายว่าคือภารกิจอะไร
มาอยู่กลางยืน
โอ้ยที่มึงเมาละ
อายุ20แล้วเพื่อนๆ
แก
โคตรเดจาวูตอนกู19มึงก็พูดแบบนี้ อายุ19แล้วเพื่อนๆ
แก
แต่จริงๆวันนี้คือวันที่
18เย้
18แต่ว่าเราเกิด22แต่กินก่อนล่วงหน้าค่อนข้างที่จะหลายวันไปหน่อย
นิดนึง
เพราะว่าเพื่อนๆไม่ว่างกัน
แต่เดี๋ยว22มันก็เปิดเทอมแล้วป่ะ
ก็ใช่ <laughs> กินเสาร์อาทิตย์แทนเพื่อจะให้เพื่อนๆมากันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาแต่มีหนึ่งหน่วยที่มาไม่ได้จริงๆ
ถูกเพราะว่าถ้าจะให้มาเราต้องไปหามัน
<laughs> ถ้าจะให้มาคงจะต้องซื้อตั๋วเครื่องบินให้ ข้างหลังลงมาเลยอุ้ย อยู่ไหนทำไมไม่มาเขานัดกัน4 โมง
4 โมงแล้วมาได้แล้ว
อยู่พะเยาไปทันปะ
<laughs> โอ้ยรักจังเลยเพื่อนแต่งตัวเหมือนกันขนาดนี้
ไม่รู้
ไม่นะโอ้โห
ว่าแล้ว ว่าแล้ว แต่กูจำได้ว่าอีเต้มันมีปาดไหล่แขนยาวไม่ใช่เหรอมันมีแขนยาวอะ
แขนสั้น
อ้าวเหรอ ที่แรกกูจะสั่งแขนยาวแต่กูจำว่ามันมีแขนยาวว่าอะไรกูซ้ำเป็นไงล่ะมึง เหมือนทุกอย่างเหมือนยันผม
แอบไปซื้อร้านเดียวกันแน่เลย
อุ้ยสมาชิกอีก2 คนมาแล้ว
ไหน ใครอะ
มึง2 คน
กูอยู่ในคลิปไปแล้ว
เป็นไงแต่งมึงแต่งตัวเต็มมากทำอะไร
สองคนมาแล้ว
ย่างหมู
น่ารักมาก คอหมูอ้วน comeback แล้ว ไหนโชว์หันโชว์หันโชว์หันคอหมูอ้วนตัวจริงนะคะ
จ้ากดนี้ก็ได้เหรอ
ลูกค้าคนที่หนึ่งรออยู่ตรงนี้
อุ้ยมันไม่
รออย่างคาดหวัง
โคตรโปรอ่ะบอกเลยแต่ว่าไม่ได้เคยขายเลยนะ มึงข้างหลังโดนหนีบอีกแล้ว
โดนอีกแล้ว
ข้างหลังเลิกโดนหนีบกี่โมง
คิมบางจัง
อ้าวเปลี่ยนกี่โมงบาง
มันจะเยอะแล้วมันจะแทรก
อุ้ยมันสุกยังไงอันนี้ไม่สุกเลยเนี่ย
จะเป็นไร
ไม่สุกอ่ะ
ใช่มันแพงแต่ว่า
มึงไม่สุก
จะไปย่างต่อ
เวลากิน
มึงไม่สุก
เย็น
รู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
เพราะมัน
กูยังไม่ได้กินหูกูยังไม่ดับมือเอาไปย่างต่อ
สุกแล้ว
มึงกินปลาวะ
ไอ้แค่ ท่านกูเก่งมากกูเก่งมาก
ว่าหันไปเห็นพอดีเนาะ
อะไร
มึง
มึงรู้จักปะ
เคยเห็นอยู่
เคยเห็นอยู่อะไร
มึงคือมันมีชีวิตไหม
มันไม่มีชีวิตมั้ง
ไม่มีอะไรแบ
แ
มั้ง
เอ้าแบที่
ไม่เห็นไม่รู้ป่าไม่เอาอ่ะกลัว ปวดร่วงอ่ะ
ไม่ล่วง
หน้าไอครีมมึงไม่เป็นไร
โอ้ยหนูกลัวคืออะไรอ่ะ
เอา
โอ้ย มันเหมือน มันเหมือนโค้กปากมันเหมือนโค้กอ่ะ
ว่าอุ้ยว้ายเขินนะเขินนะอะไรอ่ะ
จะมา ไปแกะกันเอาเองเอาไปแกะ
สว่างปะ
สวยอยู่
ข้างหลังอ่ะ
ข้างหลัง
การทำไฟไม่เป็นไรเราโอเค
อันนี้คือ ข้างหลังเป็นการทำไฟ
ทุกคนทำงาน
น่ารักไหม
น่ารักมาก
อันนี้น่ารักม
อุ้ยมีนี่
ติดเลย
าก
ด้วยอ่ะ
ติดเลยติดเลย
ติดเลยติดเลย มันเปลี่ยนสีด้วยนะ ถ้าโดนแดดอะมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพู
จริงเหรอ
หมดแล้วแดด
แดดมันหมดแล้วมึง
น่ารักมากขอบคุณค่ะ
นี่อีกอันนึง อ่ะ อันนี้ให้ทายก่อนว่าคืออะไร
โอ้ยากมาทางยากซะด้วย
มีคนรู้เยอะมากสิ่งเนี้ยถูกต้อง
จริงเหรอ
คนรู้
ทุกคนรู้ ทุกคนในนี้รู้หมดเลย
ยกเว้น แม่รู้เลยเหรอ
รู้แม่รู้
แม่รู้
แม่ไม่รู้
รู้ แม่แกล้ง จริง
ทุกคนรู้
ขยับได้ไหมเนี่ยขยับไปแล้ว
ขยับได้ ขยับได้
อ่ะคือแกะเถอะเนาะ
แกะหน่อย
ก็มันให้
แกะหน่อย
กูก็
กูว่าตุ๊กตาอะไรสักอย่างพวงกุญแจตุ๊กตาพวงกุญแจ
ครูแจอะไรอ่ะมึงต้องระบุ
โอเคอ่ะ
โอ้โห
มันระบุ
ต้องระบุ
อ่ะ
ตายแล้ว
คอนเทนต์แล้ว
ตาย ตาย
มันกินได้
เอาแกะเลยนะ
แกะเลย
เออแกะเลยอ่ะ
แกะดิ รอใครอ่ะ
แกะไม่สวยอ่ะ
ไม่เป็นไร
จริงเหรอทุกคนรู้หมดเลยเหรอ
รู้
จริง
แล้วแกะมาแล้วรู้เลยปะ
แม่ก็รู้แม่หรอก
จริงพ่อก็
แม่
ไม่
รู้
ไม่รู้
เคยเลย
ป๋ารู้เหรอ
รู้
รู้ใช่ไหม
รู้
รู้หมด
เออเห็นไหม
มันเพื่อกดดัน
นี่ถามพี่ฟอนนั่นแหละพี่ฟอนก็รู้
รู้
รู้ใช่ไหม
เห็นไหม
ทุกคนรู้บอกแล้ว
มึงรู้ไหม
รู้
รู้ไหม
ก็รู้
มึงรู้ไหม
รู้กูรู้
นี่ก็รู้เนี่ย
รู้ มีรู้ไหม เฮ้ยไม่ต้อง
ตึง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 
คุโรมิ
ว้าย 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 ว้าย
โอ้ยอันนี้ฉันรู้อันนี้ฉันรู้
<laughs>
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เกือบจะได้พัดลมอยู่แล้วเชียว
เย้มาครบแล้ว
นี่สีแดง ได้เหรอกูไปหาซื้อมาเลยนะ กูไปหาซื้อมาเลย
มึง mission complete ไปเกือบหมดทุกอันแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
ก็รางวัลมีให้2รางวัล
นี
มี best costume กับ
่
winner
คอสตูมอยู่นู่น นู่นนั่ง
โน่
อยากไปอยู่วัด
มึงซูมยังไงอ่ะ
ใครนะป๋า
ก็สองคนนั้นน่ะ ที่เขาว่าเขาไม่ได้รักกันมานะ
เก่งอ่ะมึง
แต่ไม่ได้นะจริงๆสาบาน
เฮ้ย เรา best costume จะมี2คนเหรอเนี่ย
หารครึ่งไงหารครึ่ง
บอกแล้วบอกแล้วเราสองคน
ดีที่เรานัดกันมามึงไม่เป็นไร
นัดช่วง
ไอ้คิดดูนะเขาดีใจตั้งแต่หน้าบ้าน แต่แบบไม่ได้นัดกันมา
ก็ถ้าเหมือนแค่เสื้อยังพอทนกางเกงเหมือนกางเกงอ่ะ
ร้อนผมน้ำตาล
เราได้แล้ว best costume
เย้
แต่มี2คน
สองคนจ้า
ทุกคนเห็นด้วยไหมคะ
มีมือหน้าทุกคน
ใครเปิดเพลงสแตมป์ภาพมันตำตา
ถือว่าตามข่าว
ภาพมันตำตา ถือว่าตามข่าว
ให้มึงมาดูกูปิ๊กแอด
กูอ่ะ
กูแอนลัด
The Rich Man Toy
มี ดาริสทอย8คะแนน
มี The จังไหม
เดี๋ยวจะเอาไป10คะแนน เธอตัวเองเพราะเป็นคนจำคนเดียวอ่ะเปิดอันแรกเลยอันนี้คือคะแนนเยอะเยอะมาก
มาลงท้ายไหม
อ่ะลองทายว่าคือภารกิจอะไร
มาก่อน
มาคนสุดท้าย
มาคนแรก
คนสุดท้าย
มาคนแรกมาคนแรก
มาคนแรก
มันต้องมีกูสักอันแหละในนี้
แต่ว่า
กูว่ามาแน่เลยเพื่อน
กูแหละกูสักอันแหละ
ยกไปก่อนเขาเรียกว่าอ่อนให้
อ๋อ วันนี้ลบ5 คะแนน
กูชนะอยู่แล้ววันเนี้ย
มันไม่มีทาง
PDPA ป่ะมึง
เข้าจ้ะ
ขวาซ้ายร้ายดีงั้นเอาตรงกลาง
ใครพี่ตี๋เหรอ
ดูได้ยัง
อย่าเพิ่ง ปีนี้มีสมาชิกใหม่ แนะนำตัวหน่อยจ้ะ
สวัสดีครับ ชื่อหมี
ธนดล 64
ธนดล64109010232
สวัสดีครับ
สมาชิกใหม่
ชื่อหมีครับ
<laughs> นี่ มีอันนี้ด้วย
อยากได้ตัวไหนดูก่อนอยากได้ตัวไหน
อยากได้อุ๊ย
อยากได้ตัวไหนก็ได้
อยากได้ควีนเพราะว่าสีแดงมีกระโปรงด้วย แต่น่ารักทุกตัวเลย
น่ารักทุกตัว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไหนก็ได้
โต๊ะ
อย่าดูการ์ดอย่าดูการ์ด
มายังมายัง
อ่ะ
เฮ้ยขาดปะ รู้ยังรู้แล้วเหรอ เนาะ มันคือตัวไหนอ่ะ
ตัวไหนนะ
แจ็ค
แจ็คเหรอ มีอุปกรณ์ด้วย
น่ารัก
เอ๋ด้วยน่ารักอ่ะ
มันเอาตูดมาถูอ่ะ
ใช่ชอบตุด
สเก็บมานะ
ไม่ใช่ secret นะคะ ไม่ได้ secret
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เสียดายเลย
อดได้ตังค์ขายต่อ
เสียดายเลย
อดเอาคืนเลย
อยู่กลางยืน
ทุกคราวที่เจอคลื่นลม
อบอุ่นใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป
ให้ด้วยอ่ะ ขอบคุณนะคะที่ซื้อเค้ก
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
อยู่ในกล้อง
ทะเลสีดำ
ว่าข้างหลังจะ แสงไฟ
ไม่นานก็เช้า
ค่ำคืนเหน็บหนาว
หนึ่งสองสามพัชวีมาคิดคุณทนติวัฒน์
จับมือฉัน ไว้
ชยานนท์
ทะเลสีดำ
ด่าเหรอคะไม่กินมันกลัว
ไม่ต้องหวั่นไหว
สวัสดี
จะทำเช่นไร
ทำ challenge ค่ะทำคอนเทนต์อยู่
กอดฉันไว้
กำลังปฏิบัติภารกิจอยู่
ไม่เพราะว่าปกติก็ยืน เหตุการณ์คืออยู่ๆเพื่อนก็เข้าบ้านกันมาทุกคน เพราะว่ากูบอกว่าจะมาเอาอันนี้ แล้วดูสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วกูยืนส่องกระจกกูยืนส่องกระจกอย่างเงี้ย
ไม่ แล้วจังหวะที่เพื่อน cardio อ่ะคือ deep talk ไปด้วย
ท้อใจ
งง
คืออะไรอ่ะ
คือ
แล้วทุกคนไม่มีใครมองตากันกูถามอ่ะแล้วทำไมอ่ะ เกิดเรื่องอะไรอ่ะ
อยู่ๆก็อยากจะ cardio กันกูงง
ยิ้มก็เล่าไม่เหรอยิ้มก็เล่าอะไรใส่ไอ้พลอยไปเรื่อย
กูยิงปืนเลยเหรอ
ลูกซองหรือเปล่า
เฮ้ยคุยกันรู้เรื่องกันเนี่ย
ไอ้หินอย่างเงี้ย ติดเตา
มีไฟแช็กนะพ่อหนู
มากิน
อร่อยมาก ถูกต้อง
มันเข้าเลยอ่ะ ตูม หลังสิระเบิด
ยังไงให้แบบข้าวแหลมมันไม่ได้มันหนังของมันข้างในมันสุกด้วยถูกไหม
นี่คือบราวนี่เหรอ
กูก็ไม่รู้
จ้ะ
สรุปมีกล้วยค่ะ เที่ยกว่าเดิมนะ
ทำเป็นตากล้องอ่ะ
นี่นะคะบรรยากาศวันนี้ก็จะค่อนข้างสงบกว่าวันนู้นมาก ๆ เลย
เอาเราเน้นเป็นอันนี้ introvert นิดนึง
ในเมื่อมึงมีเพื่อนเป็น introvert อะ
ปาร์ตี้
อ๋อร้อนร้อนร้อน
เย้
Happy birthday to you Happy birthday
เอาอย่างนั้น
Happy birthday Happy birthday
เย้
อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
อายุ 20 ขวบแล้วจ้า
นี่แหละค่ะ
ขอถ่ายแฟลชได้ปะ
ได้
เฮ้ยมึงกูฝากถ่ายด้วยอะส่ง AirDrop ให้ด้วยนะ คนละมุม
อีกนะ
น่ารักมากอะ
Happy birthday, happy birthday
ด้วย
ไม่นะ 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 ไม่นะ